โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า 2562 ต้อนรับปีใหม่ 2563 ผู้อำนวยการสำนักงานคุมพฤติกรรมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางร่วมกับประธานอาสาสมัครคุมพฤติกรรมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางและกรรมการบริหารอาสาสมัครคุมพฤติกรรมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางสถานีตำรวจภูธรฝางและบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาฝางได้ร่วมจัดอบรมกลุ่มผู้ถูกคุมพฤติกรรมจำนวน100คนในโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า 2562 ต้อนรับปีใหม่ 2563 ซึ่งมักเกิดอุบัติเหตุในช่วงปีนี้เป็นจำนวนมาก นโยบายของรัฐบาลต้องการให้ลดการเกิดอุบัติเหตุให้ลดลงหรือไม่ให้เกิดเลยและเป็นผลดีสำหรับผู้ที่สัญจรทางบกการใช้รถใช้ถนนการเดินทางมาเยี่ยมบ้านหรือการท่องเที่ยวในต่างพื้นที่อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากผู้ที่ไม่เคารพกฎหมายกฎจราจรผู้ขับรถที่มีพฤติกรรมขับขี่ไม่ปลอดภัยทางอาสาสมัครคุมพฤติกรรมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางและกรรมการบริหารร่วมกับสำนักงานคุมพฤติกรรมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝางจัดอบรมให้ความรู้กับกลุ่มผู้ถูกคุมพฤติกรรมเข้ารับการอบรมในโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยได้รับความสนับสนุนวิทยากรจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดีคาดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้ารับการอบรมและผู้ร่วมใช้ถนนรังสีมากันวรากูลผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน